คลั่งรักสุดๆ แอฟทักษอรทำนนกุลว้าวุ่นอีกแล้ว แต่งตัวสวยจนหวงเบาๆ ตั้งแต่นนกุลออกมาเปิดตัวว่ากำลังคุยกับแอฟทักษอรอยู่ ก็มีความหวานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวจ้า ท่ามกลางความยินดีของแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงล่าสุดมีรายงานว่านนกุลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของแอฟทักษอรอีกแล้ว หลังจากที่คุณแอฟได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ใส่ชุดสีแดงสวยสดใส แต่ในเวลาต่อมาไม่นาน นนกุลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นไฟล์ GIF ที่บ่งบอกว่ามีความหวงไม่เบา และนอกจากนี้ก็ยังมีแคปชั่นด้วยว่า ทดลองระบบเฉยๆครับ ไม่เคยเม้นเป็นไฟล์ GIF ท่ามกลางคอมเมนต์ของแฟนคลับต่างก็เข้ามาแซวนนกุลกันยกใหญ่ บางคนบอกว่าสู้หรือไม่สู้ดีนะ กลุ้มใจมีแฟนสวยเหรอคะ แฟนสวยมากลูก แหมจะชมเขาว่าสวยก็พิมพ์ไปสิคะ ความหมายจิฟนี้คือ เฮ้อ ทำไมสวยจังวะ มีคนแอบมาส่อง ทุกคนคะ นนกุลเม้นแล้วค่ะ โชว์เอวนิดเดียวเองค่ะ ไม่โป๊ไม่โป๊ เม้นจีฟครั้งแรกก็ให้หวานใจเลยดิแก แรงเกิน ไม่ชมว่าสวยเหรอครับวันนี้ เห็นใจเขานะคะ แต่คุยกับตัวเองได้ก็คือเก่ง แต่จีฟเธอน่ารักนะชานนท์ และอีกมากมายหลากหลายความคิดเห็นเลยทีเดียวค่ะ